สำหรับ ลูกเมล็ดเมล็ดรุ่นนี้นะครับ เมล็ดรุ่นนี้ ลุงยาลุงยาได้เห็นดอกเขาสองต้นอีกสองต้นก็คือสี สีจะโทนโทนสีน้ำเงินเลยนะครับ สวยมากแล้วก็ เพอเขาเพิ่งจะเป็นดอกยังยังไม่บานลุงยาแง้มดูปรากฏว่า อ่าช่วงนั้นเขาลงหัวแล้วก็ลงหัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อ่าลุงยาก็แยกต้นอ่อนได้หนึ่งต้นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวประมาณอีกเดือนหนึ่งลุงยาก็จะถ่าย ก็เป็นเป็นเป็นพี่น้องของต้นนี้นะครับ ก็คือลูกของลูกของต้นนี้นะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชม <laughs> ก็วันนี้ลุงยาก็มาถ่ายลูกไม้ ลูกไม้ไส้เกสรสีแดงเข้มๆนะครับ ก็จะเป็นดอกบานวันแรกแล้วก็ดอกบานวันที่สามนะครับ ท่านผู้ชมนะครับนี่นะเดี๋ยว นะครับ ดอกบานวันแรกก็ไส้เกสรก็จะแดงแดงเข้มๆนะครับ แดงเข้มมากเลยนะครับ แล้วก็ กลีบกลีบก็ห้าห้าชั้นนะครับ ทรงกลีบก็สีขาวนะครับ กลีบสีขาวแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูในวันที่สามนะครับ ชมพูอ่อนๆนะครับ ก็ เกสรชัดมากนะครับสำหรับต้นนี้ ต้นนี้ลุงยาก็ <laughs> เดี๋ยวลุงยาก็จะทำดูฟอร์มดูฟอร์มไปก่อนนะครับ เพราะว่า <laughs> ต้นนี้ยังยังใหม่อยู่นะครับ ลุงยาเพิ่งจะมีต้นเดียว อ่าก็เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับ เมล็ดที่ได้จากต้นแม่ ต้นแม่ไส้เกสรสีชมพูแล้วก็ กลีบดอกก็วันแรกก็จะเป็นสีชมพูนะครับต้นนี้นะครับ นะครับ ก็ คือต้นแม่ของเมื่อกี้นี้นะครับลุงยาได้เมล็ดจากต้นนี้นะครับ กลีบเขาก็จะไม่สวยนะครับ แต่ว่า อพอพอเป็นลูกเขากลีบเขาก็จะสวยมากเลยนะครับ นะครับนี่นะครับ พอมาถึงรุ่นลูกกลีบสวยมากเลยนะครับ <laughs> ระหว่างกลีบต้นแม่กับต้นลูกไม่เหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวลุงยาไปเด็ด ไปเด็ดต้นแม่มาเทียบดีฝ่านะครับ <laughs> เพื่อ อ่าจะได้เห็นกันชัดๆนะครับอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลุงยาเด็ดต้น อดอกแม่ไปเทียบเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับ อ่าชมกลีบ ชมกลีบต้นแม่ชัดๆนะครับ <laughs> อ่านี่นะครับนี่คือดอกของต้นแม่นะครับแล้วก็พอให้เมล็ด เราก็จะได้อันนี้นะครับ ได้กลีบงอนๆ สวยมากนะครับสำหรับอ่าเมล็ดของลูกนะครับ อ่า นะครับ ก็ตอนนี้ต้นยังไม่สมบูรณ์นะครับเนื่องจากว่าสังเกตที่อ่า ซี่ไส้เกสรนะครับเกสรยังยังเป็นอ่าโบโบอยู่เลยนะครับยังไม่แน่น นะครับ ก็ เอ่อ นะครับ <laughs> ก็เป็นเทคนิคพิเศษนะครับท่านผู้ชม ถ้าต้นแม่ ที่สวยๆสมบูรณ์พอได้เมล็ดได้ลูกลูกมาเนี่ยลูกก็จะไม่สวยเหมือนต้นแม่เลยนะครับแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าต้นแม่กลีบไม่สวยแต่ว่าไส้เกสรเขาสวยนะครับ พอเรามาผสมได้ได้ลูกเขาลูกเขากลับสวย กลับสวยกว่าแม่อีกนะครับนี่นะครับอ่ะนี่นะครับ ก็อ่าสีขาวเปลี่ยนชมพูนะครับสีขาวเปลี่ยนชมพู อ่าสวยๆเลยนะครับ เอ่อสำหรับ ลูกเมล็ดเมล็ดรุ่นนี้นะครับเมล็ดรุ่นนี้ ลุงยาลุงยาได้เห็นดอกเขาสองต้นอีกสองต้นก็คือสี สีจะโทนโทนสีน้ำเงินเลยนะครับสวยมากแล้วก็ เพอเขาเพิ่งจะเป็นดอกยังยังไม่บานลุงยาแง้มดูปรากฏว่า อ่าช่วงนั้นเขาลงหัวแล้วก็ลงหัวเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ อ่าลุงยาก็แยกต้นอ่อนได้หนึ่งต้นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวประมาณอีกเดือนหนึ่งลุงยาก็จะถ่าย ก็เป็นเป็นเป็นพี่น้องของต้นนี้นะครับก็คือลูกของลูกของต้นนี้นะครับ อ่าเขาเป็นสีม่วงหรือไม่ก็สี อ่าเขาเป็นสีม่วงนะครับสวยมาก และเดี๋ยว ลุงยาจะถ่ายให้ชมนะครับสำหรับอ่า เป็นพี่น้องของต้นนี้นะครับ <laughs> ก็คืออันนี้เป็นแม่นะครับแม่ <laughs> ก็เอ่อ คลิปนี้ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการอัปเดตลูกไม้ ลูกไม้ไส้เกสรสีแดงเข้มๆสวยๆนะครับก็คือ ลุงยาเพิ่งจะได้สีเข้มๆ เป็นต้นแรกก็คือต้นนี้ต้นแรกนะครับแล้วก็ต้นนี้เป็นต้นที่สองนะครับ ก็ คาดว่า ปีหน้าปีหน้าฤดูกาลใหม่ลุงยาก็จะมีไส้แดงเข้มๆออกสีโทนสีชมพูเลยนะครับก็มาแบ่งให้ท่านผู้ชมนะครับสำหรับปีนี้เดี๋ยวลุงยาดูฟอร์มฟอร์มต้นนี้ก่อนนะครับต้นนี้ยังไม่ได้แบ่งนะครับ <laughs> ก็ นี่นะครับ นะครับ ต้นนี้สวยมากนะครับฟอร์ม นะครับ นะครับ ไส้เกสรของดอกนี้ยังแคระแกนอยู่นะครับก็เลยการจัดเรียงเกสรเลยยังไม่สวยเหมือนกับต้นนี้นะครับ ไส้เกสรยังแคระแกนอยู่นะครับ เดี๋ยวดูดอกต่อไปเวลาต้นเขางามนะครับท่านผู้ชม อ่ะนะครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับท่านผู้ชม อ่าฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับอ่ะไปแล้วนะครับ ครับสวยมากนะครับท่านผู้ชม